เดี๋ยวก่อน คุณอภพร ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ
เดี๋ยวนะ คุณจะพูดอะไรอีก
ไม่พูดไม่ได้ คำพูดนี้ยังไงผมก็ต้องพูด
งั้นคุณก็รีบพูดมา
พี่หลง หนูกลับมาแล้ว
นี่คุณไปไหนมา เมื่อคืนทำไมไม่กลับบ้าน แล้วยังปิดเครื่องใส่ผมอีก
โทรศัพท์ของหนูอะแบตหมด หนูก็บอกพี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเมื่อคืนน่ะมีงานด่วน
งานด่วนอะไร ทำไมทำถึงเช้า นี่คุณแอบไปเที่ยวกับผู้ชายมาใช่ไหม
คุณจะบ้าเหรอ ฉันแต่งงานกับคุณมาสามปีอะเคยมีเวลาไปเที่ยวที่ไหน ขนาดเพื่อนอะยังไม่มีเวลาไปเที่ยวเลย แล้วนี่จะเอาเวลาที่ไหนไปเที่ยวกับผู้ชาย
ใครจะไปรู้ แล้วคุณมีหลักฐานไหมล่ะ ว่าคุณทำงานที่บริษัทจริงๆ
อะไรกันเนี่ย คุณอย่ามางี่เง่าได้ไหม
นี่คุณหาว่าผมงี่เง่างั้นเหรอ
ใช่ งี่เง่าไม่พอนะ ไม่มีสมองอีก
นี่คุณพูดเกินไปหรือเปล่า
เกินไปตรงไหน ที่ฉันพูดอ่ะ มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
ถ้าวันนี้คุณไม่มีหลักฐานมาให้ผมนะ เราหย่ากัน
นี่คุณขู่ฉันเหรอ
ผมไม่ได้ขู่ ผมพูดจริง
ได้ อยากก็อยาก
ได้ งั้นเราไปหย่ากัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
เราสองคนมาหย่ากันครับ
ผมว่าพวกคุณสองคนก็ค่อยคุยกันดีกว่าไหม
คุณไม่ต้องมาห้ามพวกเราสองคนหรอก มันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะสิ่งที่เขาทำผมไม่มีวันให้อภัยแน่
คุณอย่าไปฟังเขานะคะ เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ โง่ไม่มีสมอง พูดอะไรทำอะไร ก็ไม่ได้ใช้สมอง
คุณนั่นแหละ ไม่ใช่สมอง
ถ้าคุณไม่โง่ คุณจะพาฉันมาที่นี่ทำไม
ก็ผม
ก็อะไร พูดมาสิ ช่วยทำเรื่องหย่าให้เราหน่อยค่ะ
ใช่ครับ รีบทำเลยนะครับ ผมไม่อยากอยู่กับคนแบบนี้แล้ว
จะรีบไปไหน เรื่องใหญ่ขนาดนี้ พวกคุณต้องคิดให้รอบคอบนะ
คิด ฉันคิดมาตลอดทางเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมคิดดีแล้วครับ คิดตั้งแต่เดินออกจากบ้านแล้วครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ พวกคุณใช้เวลาคิดแค่นี้เองเหรอ ผมขอถามพวกคุณหน่อย มีใครบังคับให้พวกคุณมาหย่ากันใช่ไหม
บังคับ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันหย่าด้วยความยินยอมของฉันเอง
ใช่ครับ ผมก็ยินยอมเองครับ
ผมว่าพวกคุณสองคนก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไร ถ้าพวกคุณสองคนยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน พวกคุณลองกลับไปคิดทบทวนที่บ้านดีๆนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเอะอะอะไรก็จะหย่ากัน โอเคไหมครับ
ความรู้สึกดีๆงั้นเหรอ ตอนเนี้ยฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว แล้วฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว ยังไงฉันก็จะหย่าค่ะ
ทะเลาะกันทั้งวันคงเหนื่อยแล้วสินะ
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับ
ผมไม่ได้คุยกับคุณ ดื่มน้ำก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ ผมหิวน้ำพอดีเลย
น้ำไม่ได้ให้คุณครับ ผมให้คุณอาภาพร
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมเป็นสีแดงล่ะคะ
ผมได้ใส่น้ำหวานแดงลงไป เพื่อบำรุงโลหิตเหมาะสำหรับผู้หญิง ดีต่อร่างกาย ผิวพรรณจะได้ผ่องใส
คุณนี่เป็นคนอบอุ่นจังเลยนะคะ
รีบดื่มเถอะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณวางแผนชีวิตต่อไปของคุณยังไงครับ
วางแผนชีวิตต่อไปงั้นเหรอ
ใช่ ดูคุณสิ ทั้งสาวทั้งสวย ขนาดผมยัง นี่ครับผมให้คุณ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณคิดจะชุบมือเปิบงั้นเหรอ
ชูมือเปิบยังไงครับ ก็ดูคุณอาภาพรสิ ทั้งสาวทั้งสวย perfect ขนาดนี้ ไปตกอยู่ในมือของผู้ชายคนอื่น ไม่เสียได้แย่เหรอครับ ผมก็อยากให้โอกาสตัวเองไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ เพราะตอนเนี้ยผมกับเขายังไม่ได้หย่ากัน เพราะฉะนั้นเขาก็ยังเป็นผู้หญิงของผมอยู่ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็พวกคุณจะหย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้หย่ากันนี่ครับ
ตกลงพวกคุณสองคนจะหย่ากันหรือว่าไม่หย่าครับ
อืม ไม่หย่าครับ
ไม่หย่า คุณพูดคนเดียวไม่เป็นผลหรอก คุณลองถามคุณอาภาพรดูสิว่าเขาคิดยังไง
ฉันไม่อยากหย่าแล้ว
พวกคุณสองคนเป็นอะไรกัน ตั้งแต่เดินเข้าประตูผมมา ทะเลาะกันจะหย่ากันให้ได้ ตอนนี้ก็บอกว่าพวกคุณไม่หย่ากันแล้ว นี่พวกคุณสองคนเล่นอะไรของพวกคุณสองคน คุณอภพรครับ ผมรู้สึกดีกับคุณจริงๆ อีกอย่างคุณเป็นสเปคที่ผมชอบพอดีเลย ผมตัดสินใจแล้วผมจะทำให้คุณเป็นภรรยาผมให้ได้
พี่หลงหนูว่าเรากลับบ้านกันเถอะ เราเจอคนบ้าแล้วแหละ
ไป
เดี๋ยวก่อน คุณอภพร ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ
เดี๋ยวนะ คุณจะพูดอะไรอีก
ไม่พูดไม่ได้ คำพูดนี้ยังไงผมก็ต้องพูด
งั้นคุณก็รีบพูดมา
หนึ่ง รบกวนคืนดอกไม้ของผมด้วย สอง เอาเอกสารพวกคุณคืนไป สาม อยากให้พวกคุณกลับไปแล้ว ต่อไปมีอะไรก็คุยกันดีๆ ไม่ใช่เอะอะไรก็หย่ากัน ขอแค่นี้ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
กลับไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ฮ่าสำเร็จไปแล้วอีกคู่ เชิญ ฮ่ามาอีกคู่แล้วเหรอ